สวัสดีครับ เอามารับชมกันต่อครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับ คลิปนี้พามาชมหมอตาลครับ ขับรถไถฟอร์ด สี่หกสามศูนย์ ครับ สามสูบหกสิบห้าแรงม้าครับ อันนี้ตู้แอร์ครับ แต่ว่าไม่ได้ติดแอร์นะครับ รถเดิมๆครับ ยังไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้น ก็มีแต่งนะครับ มีแต่งระบบคลัตช์ครับ ระบบตัวเหยียบคลัตช์ปกติเป็นสายครับ เป็นสาย ทีนี้ไปซื้อสายของใหม่มาใส่ อ่าของใหม่มาใส่ครับ ใช้งานไม่ดีครับ เหยียบแล้วตึงครับ เลยทำการแปลงเป็นระบบโยงครับ เป็นเหล็กโยงครับ แบบนิ่มจัดเลยทีเดียวครับ ตัวนี้จบแล้วนะครับ ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ถ้าหาซื้อสายคลัตช์ของใหม่มาใส่บอกเลยไม่จบครับ สองพัน กว่าบาท ผมซื้อมาแล้ว ไม่จบครับ ต้องแปลงครับ ทำแบบระบบโยงเลยครับ ทำระบบโยงเลย ระบบเหล็กเลยครับ โยง ดีมากเลยครับ งานนี้ดันปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่เอาดินเข้า อ่า พื้นที่จะทำโรงจอดรถนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้มันต่ำครับ เอาดินเข้า ให้มันสูงครับ ขับโดยหมอตาลครับ โอ้เอาประกาศไถก่อนฝีมือจัดจ้านครับ ในย่านนี้ครับ หมอตาล สองคนครับ พี่น้องหมอตาลกับหมอต้อมใช้เวลาสองชั่วโมงน่าจะเต็มครับ อันนี้ประมาณ ยี่สิบนาทีเองต้องไถเปิดหน้าดินก่อนครับ เพื่อง่ายสำหรับการดันครับ อ๋อ นี่ดูเหมือนจะมีแอร์เย็นสบายนะครับ อยู่ข้างในร้อนจะบอกให้ <laughs> สวยงามครับ เรานั่งดูคนขับที่ฝีมือครับแล้วรถก็ เสียงโหดด้วยครับ มันน่าดูมากเลย โอ้นั่งดูได้ทั้งวันเลยแบบนี้ <laughs> เอา เริ่มทำการดันแล้ว หมดหมด ดันโลสี่ครับ อันนี้จัดโลสามแล้วไอ้ เออ อ่า เออสับโลสี่เลยครับ โลสามถอยเลยโลสับโลสี่ได้เลยครับคล่องตัวครับเกียร์ เออ ดุดันจริงๆเลย โอ้ถ้าได้ล้อใหญ่ดิแจ๋วเลยล้อหลังอ่ะ ได้หน้ากว้างกว่านี้อ่ะ รถรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เวทนะครับ เพราะว่าเฉพาะหัวเก๋งตู้แอร์นี่ก็หนักเอาเรื่องแล้วครับ เห็นไหม สังเกตดูล้อเขาไม่มีเวทนะครับเนี่ยเห็นไหม ทำไมเขาถึงดันได้ครับเพราะว่า รถตู้แอร์ตู้แอร์มันจะหนักอยู่แล้วครับ มันแทนเวทได้เลยอ่ะ อ๋อ ได้ส่งดินมาอีกแล้วครับ โลสามครับเออ อ๋อเจอโลสามไปเป็นไงอ่ะ นี่อันนี้ถอยโลสี่ครับ ถ้าเป็นไฮไฮหนึ่งนี่เร็วกว่านี้ครับ คล่องตัวมากเลยครับ อย่างที่ผมบอกครับ เดินหน้าแปดเกียร์ครับถอยหลังแปดเกียร์ครับ คันนี้ เดินหน้า low สี่เกียร์ high สี่เกียร์ครับถอยหลัง low สี่เกียร์ high ก็สี่เกียร์ครับ รวมเป็นเดินหน้าแปดถอยหลังแปดครับ คล่องตัวครับ หกสิบห้าแรงม้า สามสูบ น้ำมันดันแบบนี้ตีไปเลยครับวันละพันห้าครับ ดันทั้งวันนะณราคาตอนนี้นะครับสามสิบบาท พันห้าดันทั้งวันเลยครับ แต่ถ้าน้ำมันแพงก็ อาจจะมีถึงสองพันครับ ฝีมือการขับโดยหมอตาลครับ อดีตเคยแรงครับคนนี้ ระดับมืออาชีพเลยครับอยู่แถวบ้านกวดครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขามีรถไถคูโบต้า เอ็ม หกพัน ครับ รับจ้าง ไถนา รับจ้าง ดันปรับที่เลยครับหมอตาลครับ สองคนพี่น้องกับหมอต้อมต้อมเอ๋ยใจเย็น หมดไหมโลซีหมดไหม ไม่หมดครับ เอาพักดินไว้ก่อนถอยไปเอามาใหม่ อันนี้เขาเรียกว่าพักดินไว้ครับ เอามาใหม่ก่อนครับ อ่า ส่งมาแล้วครับส่งมาเพิ่ม พักไว้ก่อนถอยไปเอามาใหม่ นี่ มืออาชีพเขาขับกันอย่างนี้ครับ ดันดินไกลต้องเอามาพักไว้ก่อนครับแล้วก็ถอยไปเอามาใหม่ครับ โอ้ ว้าดูเพลินเลยทีเดียวครับ โอ้ มันไหมมันไหมมันไหม เสียงไหม เสียงเพราะสนอหูจริงๆเลย เอา หมดหมดหมด เอกลักษณ์เลยครับ ของฟอร์ดครับเสียงเขาดุดันมากเลย เอ้ยโลสามครับ อันนี้ใช้โลสามแน่นอนดูเท่าที่ดูกับรอบแล้วครับ ถ้าโลสี่จะเร็วกว่านี้ครับแล้วเครื่องจะตกเลยครับ นี่ถอยโลสี่ อ่าดันโลสาม นี่สับโลสี่ครับถอย เต็มเต็มครับ อุ้มมาเต็มเต็ม โอ้ นี่โลซีนี่โลซีครับดูครับ เห็นไหม มันจะเร็วครับแล้วก็ควันดำนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับครับ ถ้าเราอุ้มดินได้พอดีพอดีก็ดันโลสี่ไม่ได้ครับแต่ถ้าอุ้มดินมาหนักๆต้องโลสามเลยครับ ต้องฟังเสียงรอบเครื่องด้วยนะครับ เครื่องไม่ไหวก็ต้องใส่เป็นโลสามเลย อันนี้น่าจะโลสี่ครับตัวนี้ หนักเลยดูควัน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมารับชมความมันกันต่อครับ สำหรับวันนี้หมอตาลรับหน้าที่ ดันดินนะครับ สวัสดีครับผม